ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ครับวันนี้นะครับมาทำ ที่กวาดหญ้านะครับ แบบนี้นะครับ นี้ด้านหลังนะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดนะครับโดยใช้ท่อ PVC นะครับขนาด2นิ้วนะครับ วัดตามที่ หัวนะครับของ เครื่องตัดหญ้านะครับ ความกว้างนะครับ จะได้23ครึ่งนะครับ ส่วนความยาวนะครับก็จะได้38นะครับอันนี้ก็เป็นความยาวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องนะครับหากว่าท่าน จะเอา สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ เรามาวัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณสัก ไม่เกินนะครับ2เซนนะครับ หรือเส้นครึ่งก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่ จะใช้นะครับ ทำเครื่องกวาดหญ้านะครับอันนี้เรามารนนะครับเพื่อจะมาพับนะครับ รนด้วยเตาแก๊สนะครับแล้วก็พับนะครับ การพับนะครับ ก็จะดีไปอย่างนะครับหญ้าจะไม่หล่นนะครับ เวลาเราตัดนะครับเพราะว่า หญ้าจะอยู่ข้างบนนะครับ ประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับประมาณนะครับ แล้วก็มาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับตัดให้ถึงตามที่ชี้นี้นะครับ เพื่อจะได้เข้าไป ล็อกนะครับ แบบง่ายๆนะครับตัด หรือท่านจะใช้เลื่อยก็ได้นะครับ ตามถนัดนะครับนี่ก็ใช้ ใบ ตัดนะครับเสร็จแล้วเราก็มา เจาะนะครับ เป็นหัวแรงนะครับเจาะนะครับ ผมจะใส่ ด้านหลังนะครับหากว่าใส่ด้านหน้าก็จะง่ายอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เรามาประกบนะครับ ก็สามารถ ซื้อนะครับตามร้านขายวัสดุ ก่อสร้างทั่วไปนะครับเป็นที่รัดท่อนะครับเรามาประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้เป็นของเป็นขนาด6หุนนะครับพี่น้องนะครับ โอ้หล่นนะครับ เพราะว่าไขควงนะครับก็ ไขควงไม่ ราคาไม่แพงนะครับทำให้หล่นได้นะครับต้องใช้ไขควงที่มีราคาหน่อยนะครับ จะดุดเหล็กนะครับพี่น้องนะครับ ท่อ PVC นะครับบางท่านก็ ใช้ ขนาดหนานะครับแต่ ถ้าหากว่าใช้ขนาดหนานะครับก็แนะนำให้ใช้นิ้วครึ่งนะครับ จะไม่หนักนะครับพี่น้องนะครับหากใช้2 นิ้วนะครับก็จะหักนะครับเนื่องจากว่าความหนานะครับ แต่ทีนี้นะครับใช้นะครับขนาดบางนะครับ แต่จะอ่อนนะครับ อ่อนก็จะใช้ ท่อนะครับตัดครึ่งนะครับเพื่อตำประกบให้แข็งนะครับพี่น้องนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับหรือว่าท่าน ไม่ทำแบบนี้นะครับทำง่ายๆนะครับก็ สะดวกสบายนะครับ ทำโดย ใส่ข้างหน้านะครับใส่น็อต2ใส่น็อต4ตัวนะครับ สามารถประกบ ได้นะครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องนะครับนี่คือ เสร็จแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ก็ จะต้องตั้งนะครับในที่สูงนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้เป็นข้ออ่อนนะครับพี่น้องนะครับเป็น4จังหวะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัดดีนะครับพี่น้องนะครับนี่คือที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็อ่อนนะครับที่ทำประกบ แบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าอ่อนนะครับต่อไปนะครับเราก็ จะมาดูนะครับ การตัดหญ้านะครับ กวาดได้หมดนะครับ กวาด หญ้าที่ อยู่ในคะนานะครับกวาดขึ้นได้หมดนะครับพี่น้องนะครับ สะดวกสบายนะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับไม่มี ทำแบบนี้นะครับทำให้การตัดหญ้านะครับ ถ้าไปสองคนนะครับไปกับแม่บ้านก็ แม่บ้านบ่นนะครับเนื่องจากว่า หญ้ากระจัดกระจายนะครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้ เราตัดตอนเช้านะครับตากไว้นะครับเพื่อให้ น้ำค้างนะครับ แห้งนะครับแล้วก็เป็นการ ให้ หญ้าที่เราตัดนะครับสามารถนำไปให้ โคกระบือนะครับกินนะครับแล้วก็จะได้มี วิตามินนะครับคำว่าวิตามินในที่นี้นะครับก็คือการ ที่หญ้านะครับ ที่เราตัดนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเอา กองนะครับ ปล่อยให้เขาถูกแดดก่อนนะครับ วิตามินก็คือการที่หญ้านะครับถูกแดดนะครับทำให้วัวควายนะครับจะได้ไม่เขาเรียกว่าจะได้ไม่ท้องเสียนะครับทำให้หญ้าแข็งแรงนะครับ หรือว่าหญ้าแก่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับคออ่อนนะครับ ใบเลื่อยนะครับ เป็นใบเลื่อย 12 นิ้วนะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ หากว่าเราใช้ 10 นิ้ว ก็จะให้ความลำบากนะครับ เนื่องจากว่า 10 นิ้วนะครับ จะช้ากว่านะครับ 12 นิ้วนะครับ ครับนี่คือลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ พี่น้องนะครับที่คันนานะครับ หรือว่าที่นานะครับ ใช้สะดวกนะครับแบบนี้นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ หรือว่าการทำแบบ DIY นะครับ เราคิดสร้างสรรค์นะครับ สามารถนำไปใช้นะครับ หรือว่าสามารถนำไปทำเองได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าหญ้านะครับ กวาดได้หมดนะครับ ข้างคันนานะครับ ไม่เหลือนะครับพี่น้องนะครับ หากว่าเราไม่งอนะครับ ก็อาจจะหล่นนะครับ หรือว่าอาจจะกระจัดกระจายได้บ้างนะครับ แต่หากว่าเราทำงอแบบนี้นะครับ ก็สะดวกนะครับ ในการเก็บนะครับ ในการกวาดหญ้านะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ดูนะครับพี่น้องนะครับ กวาดได้หมดนะครับ ขอบคุณนะครับ